สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขูดเลขเด็ด คลิปนี้ครับผมก็มีแนวทางหวยฮานอยครับงวดประจำวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากคอหวยกัน แต่ก่อนที่ไปรับชมเลขเด็ดงวดนี้ครับ ต้องขอบอกว่านี่เป็นเพียงการวิเคราะห์หรือเป็นการคาดการณ์ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับงั้นเราไปเริ่มกันที่ผลหวยฮานอยของเมื่อวานก่อนครับผลหวยฮานอยได้ที่ออกครับเลขสี่ตัวจะมีหก หก ห้า สี่ครับแต่เหลือสามตัวครับหก ห้า สี่ สองตัวบนครับห้า สี่ส่วนสองตัวล่างออกแปด ห้าครับนี่ก็คือผลหวยฮานอยของเมื่อวานนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูแนวทางของงวดนี้กันบ้างครับแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขเด่นงวดนี้ครับหวยเป็นเลขสามส่วนตัวรองเป็นเลขห้าเลขสามตัวครับจะมีหนึ่ง สาม ห้า สอง สาม ห้า สาม หก เก้าและสี่ ห้า เจ็ดครับส่วนสองตัวครับจะมีหนึ่ง สาม สอง สาม สาม ห้า สาม หกและสาม เก้าครับตัวรองครับจะมีหนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้าและห้า เจ็ดครับชุดนี้ครับให้เน้นไปที่สอง สามและสาม ห้าไว้ครับส่วนตัวกันจะมีหนึ่ง หก สอง สี่และเก้า หกครับก็ถ้าใครตามผมเลขไหนนะครับก็อย่าลืมกลับหรือโต๊ดกันเอาไว้ด้วยนะครับและนี่คือแนวทางหวยฮานอยของวันนี้ครับและขอย้ำว่านี่เป็นเพียงการวิเคราะห์หรือเป็นการคาดการณ์ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เพจขูดเลขเด็ดและคนที่ดูผ่านทาง YouTube ครับก็ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ช่องขูดเลขเด็ดด้วยนะครับสุดท้ายครับก็ขอฝากเว็บแทงลอตโต้ไว้ด้วยครับเว็บหวยออนไลน์ที่ราคาดีที่สุดการันตีความมั่นคงพร้อมร่วมลุ้นเงินล้านกับทางเว็บหากใครสนใจอยากเล่นกับเว็บแทงลอตโต้ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่แอดแทงลอตโต้ขีด วี ไอ พี หรือคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ทางขูดเลขเด็ดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ แทงลอตโต้เว็บหวยที่กำลังมาแรงในขณะนี้กับหวยรัฐบาล หวยธกสและหวยออมสินแทงหนึ่งบาทจ่ายเก้าร้อยพร้อมปรับเรทราคาใหม่ไม่ว่าจะเป็นหวยลาว ฮานอย มาเรจับยี่กี่และหวยหุ้นทุกตัวจากเดิมสามตัวบาทละเจ็ดร้อยห้าสิบเปลี่ยนเป็นบาทละแปดร้อยห้าสิบบาทและสองตัวบาทละเก้าสิบเปลี่ยนเป็นบาทละเก้าสิบสองบาท ทั้งแถมโบนัสเล่นแจ็คพอตเพียงคุณมียอดเล่นห้าสิบบาทต่อหนึ่งโพยรับเลยแต้ม reward ลุ้นรับเงินล้านจากทางเว็บนอกจากนี้ยังมีเกมเดิมพันจากอันดับรับรางวัลทุกวันรวมมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาทเว็บมั่นคงปลอดภัยเซิร์ฟเวอร์อยู่ต่างประเทศรักษาข้อมูลลูกค้าเป็นอย่างดีหายห่วงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นี่ที่เดียวแอดมาเลยที่ แอดแทงลอตโต้ขีด วี ไอ พี มีให้โหลดแล้วทั้งในระบบ iOS และ Android